ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ 7 มีนาคม 2568 นะพี่น้องเนาะวันหวยลาวพัฒนาออก ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนา 14 อาจารย์ดังคือเก่านะพี่น้อง ครับนี่คือวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 5 มีนาคม 68 ลาวพัฒนาออก 662 160ครับเลขล่างก็ออก21นะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้พ่อแต้มชุดที่พ่อแต้มสรุปให้งวดที่ผ่านมาพี่น้อง งวดก่อน12อาจารย์นะพี่น้องเนาะ ครับเด่น8รอง6 8บ่มานะพี่น้องเนาะมา6มาตัวรอง ครับ0660นะครับเนาะส่วน2112นี่มาล่าง นะครับ2ตัวมาตัวก็ถือว่า สายวิ่งสายหลุดก็โชคมันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะวันนี้พ่อแต้มข้ามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ14อาจารย์ดังนะครับ เอาพ่อแต้มเริ่มเลยนะพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ครับพ่อแต้มเริ่มจากพ่อฉลองนะพี่น้องเด้อ ครับนี่ครับ ลาวพัฒนาพ่อฉลองพี่น้องบนล่างวิ่งโลด4กับ9เน้นที่4พี่น้อง4กับ9เน้นที่4ครับ4กับ9ครับ เขียนนะพี่น้องเนาะ ครับเน้น4 1 4 2 9 1 9 2นะพี่น้องเด้อมี4 6 9 6นะครับ เอามักชอบตัวเด็กกับพิจารณาบ้างได้พี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ล่มมื้อนี้พี่น้องล่มพัดล่มดีๆ <laughs> เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ็งนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งโลด9กับ8พี่น้อง9กับ8ครับ เอาเน้นนะพี่น้องเด้อ98 96 86แล้วตัวเน้นพี่น้อง ครับเอามักสอบตัวเล็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะคอยเข่าคอยปังปังงวดนี้นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07ได้อพี่น้องเด้อ ครับปู่07บนล่างวิ่งลูด9กับ0เน้นที่0พี่น้อง9กับ0เน้นที่0 0 9นะครับ ครับติดศูนย์ก็มีหลายหางอยู่นะพี่น้องเด้อตามนี้นะพี่น้องเนาะ ครับ เอามักสอบตัวเล็กกับพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่07นะครับขอให้ปังๆ งวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชได้พี่น้องเด้อ ครับปู่โคราชงวดที่ผ่านมา60เข้าตรงๆได้พี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งลูด7กับ8เน้นที่7พี่น้อง7กับ8 7 8นะครับ คอยปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับอย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆปู่โคราชนะครับเนาะขอให้ปังๆอีกนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ พ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ พ่อสวัสดิ์งวดที่ผ่านมาเลขมาน้ำกันพี่น้องเอ้ยเต็มๆเลย60งวดนี้ก็9384เด้อพี่น้องเด้อเลขไม่มาด้วยกัน ครับพ่อเพิ่นให้มาเลขติดบนล่างนะพี่น้องเด้อ0 2 3เน้น2 0กับ2พี่น้องแต้มก็เยอะเบิดนี่ล่ะ0 2 3นะพี่น้องเนาะ ครับ0 2 3นะครับ ครับเน้นที่นี่ละตามนี่ละพี่น้อง ครับตัวกันตัวยังกระเบิงไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะอย่าลืมกลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมเด้อพี่น้องเด้อพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อพี่น้องเนาะเข่าตะเลขวิ่ง นะครับงวดนี้พ่อเป็นไหนมาบนล่างวิ่งโลด1กับ2เน้นที่2พี่น้อง1กับ2 1 2นะครับ เอา15 16 17นะพี่น้องเนาะ25 26 27กันเบิ้ล11 22พี่น้อง ครับเน้น26 27ได้พี่น้องเด้อ เอา25 15อย่าลืมพี่น้อง <laughs> คอยเข่าคอยปังๆนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง ครับเซียนหนองหาน บนล่างวิ่งรูด8กับ6พี่น้อง8กับ6นะครับ8 6นะครับ ครับเน้นพี่น้อง8 7 8 6 6 7นะพี่น้องเนาะ เอาเลข3ตัวกันเบิดน้ำได้พี่น้องเด้อ6 6 8 8เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอามักสอบตัวเล็กอะอย่าลืมกลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด3กับ0พี่น้อง3กับ0 0 3นะครับ เอาพี่น้องเน้นที่ติด02 03 53นะพี่น้องเด้อ73ตัวหนึ่งตัวเน้นนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ ปูกูแก้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับปูกูแก้วงวดที่ผ่านมาก็21เข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อเข้าล่าง ครับงวดนี้ปูให้มาบนล่างวิ่งรูด3ตัวเดียวพี่น้อง3ตัวเดียว นะครับขอให้ปังๆอีกพี่น้อง ครับ36 37ได้อพี่น้องเด้อตัวเน้น38 39แล้วก็กัน03มานำพี่น้อง เอามักชอบตัวเด็กก็พิจารณาเบิ่งอย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูกูแก้วนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูคำชนนะพี่น้องเด้อ ครับปูคำชนบนล่างวิ่งรูด8กับ7พี่น้อง8กับ7 7 8นะครับ เอาเน้น87 86 76นะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำกันเบิ้ลนะพี่น้องเด้อ7788นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่คำชนนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนชัยวานงวด เด็กวิ่งเข่าอยู่นะพี่น้องเนาะงวดนี้ก็ให้มา บนล่างวิ่งรูด6กับ8พี่น้อง6กับ8 6 8นะครับ ครับ62 63 64 82 83 84กัน72 73พี่น้อง เอาเน้นให้กระตามนี่นะพี่น้องเนาะคอยเข่าคอยปังๆเด้องวดนี้ เซียนชัยวานเนาะครับเนาะแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดได้อพี่น้องเด้อเซียนขาดปัดงวดที่ผ่านมากับ06ได้อพี่น้องเด้อเข้าตัวกลับ เลขออก60นะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้บนล่างวิ่งรูด0กับ2เน้นที่0พี่น้อง0กับ2 0 2นะครับ ครับเน้น80 30นะพี่น้องเด้อ ครับเอามักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อที่สำคัญอย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งกับเขาเด้อครับเด้อบหลุดเลขวิ่งเลขมานำกันเลขเพิ่นงวดก่อน ครับงวดนี้ให้มานะครับบนล่างวิ่งรูด0กับ1พี่น้อง0กับ1ครับ เอาพี่น้อง05 06 07 15 16 17นะพี่น้องเนาะ กัน25 26นะครับ ขอให้ปังๆงวดนี้พี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อพี่ครับผมสุดท้ายท้ายสุดได้พี่น้องเด้อก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มเฮาก็ได้เบิ่งนำกันแล้วเนาะพี่น้องสูตรเนาะ ครับสูตรนี้บ่หลุดจักเทื่อได้พี่น้อง สองตัวมาตัวนี่ ครับ8กับ0เนาะพี่น้องเนาะ ครับ8กับ0 0 8นะครับ โอ้0กับ8ซ้ำกันได้พี่น้องเด้องวดนี้ ครับ05 06 85 86เด้อพี่น้องเด้อ หากผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาวันนี้พ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันพี่น้อง ครับว่าได้ตัวใดพี่น้องเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ0 6คะแนนนะพี่น้องเด้อ1 2คะแนน2 3คะแนน3 3คะแนน4 1คะแนน5ไม่มีคะแนน6 2คะแนน7 2คะแนน8 6คะแนน9 3คะแนนพี่น้อง ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มจะเอา8กับ0พี่น้อง แต้มซ้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ6คะแนนซ้ำกันนะครับ เด่น8 8กับ0พี่น้องล่องบ่เอาเลยพี่น้อง นะครับ ร่องก็มี2มี3มี9เด้อพี่น้องเด้อ ครับพอเตรียมมาสองหาง นะครับ เอา8กับ0คะแนนทอกันนะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ตัวร่องก็เบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อ2 3คะแนน3 3คะแนน9 3คะแนนพ่อแต้มบ่เอาเอาสองหางนี่ละสองตัวนี่ละ หรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายลูดชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอให้ปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆ นะครับเนาะพอกับพ่อแต้มอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม